ยายโอ้ สักวันมันจะต้องสำเร็จ เราตีเข้านิดหน่อยแล้วนิด เห็นไหม เอช พี ที่ลดลงมานิดหน่อยของมันนั่นน่ะ มันก็คือความหวังแห่งชัยชนะของเรา ไปเลยเบนเน็ต ฉันเชื่อว่านายทำได้ อ้า ไม่นะ ไม่ เอ๊ะ ลืมแนะนำตัวรายการไปเลยแฮะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่มีชื่อว่า MID Speech รายการที่ทำให้ทุกท่านได้รู้ว่าทุกสิ่งและทุกอย่างนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ และ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ข้าพเจ้าชื่อ นางสาวสุชนันท์จันดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องที่สอง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง เรื่องเมื่อกี้เลย ก็คือ ทุกคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเลข damage น่ะในเกม Genshin Impact มันต้องผ่านอะไรมาบ้างถึงจะเป็นเลขเลขหนึ่งได้ แล้วทำไมเราเอาตัวละครธาตุไฟไปตีเจ้าไพโรลิจิสวายที่เป็นดอกไม้ไฟแล้ว มันไม่ตาย คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ แล้วเราก็อย่ารอช้า ไปรับชมกันเลย Genshin Impact เกมแนว Action อาร์ พี จี Open World จากค่าย miHoYo ซึ่งเป็นค่ายเกมจากประเทศจีน ปัจจุบันได้ย้ายค่ายไปยังค่ายลูกอย่าง HoYoverse ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์แล้ว ก็อัปเดตข่าวกันสักหน่อยค่ะ โดยในเส้นเรื่องหลักนี้ เราจะสวมบทเป็นนักเดินทางที่มาจากต่างโลก พลัดหลงกับพี่น้องฝาแฝดของเรา เรานั้นหลงมายังโลกที่มีชื่อว่าเทวัต โดยภารกิจของเราในโลกใบนี้ก็คือการตามหาพี่น้องฝาแฝดที่พลัดพรากของเรานั่นเอง อ่า แล้วเกม Genshin Impact มันจะแตกต่างจากเกมอื่นอย่างไรล่ะ เกม Genshin Impact มีระบบธาตุ การคอมโบธาตุ ซึ่งตัวละครที่สามารถใช้พลังงานธาตุได้จะเรียกว่าผู้มี vision ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีธาตุประจำตัวที่แตกต่างกันออกไปทั้งหมด เจ็ด ธาตุด้วยกัน โดยช่วงต่อจากนี้จะเป็นการอธิบาย ไม่รอช้า ไปดูกันเลยค่ะ ในเกม Genshin Impact มีทั้งหมด เจ็ด ธาตุด้วยกัน ธาตุไคโร เป็นธาตุน้ำแข็ง มีเลข damage สีฟ้าอ่อน ไพโร ธาตุไฟ มีเลข damage สีส้ม มีความสามารถพิเศษคือสามารถเผาวัสดุที่ทำมาจากไม้ได้ เผาหญ้าได้ด้วย ไฮโดรธาตุน้ำมีเลข damage สีน้ำเงิน อนิโมธาตุลมมีเลข damage สีเขียว อิเล็กโทรธาตุไฟฟ้ามีเลข damage สีม่วง จีโอธาตุหิน มีเลข damage สีเหลือง และสุดท้ายเดนโดรธาตุพืช ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีตัวละครธาตุนี้ที่ออกมาให้เล่นได้ในเกมจนถึงปัจจุบันค่ะ คงต้องรอกันต่อไปแหละ <laughs> เมื่อรู้อย่างนั้นแล้วก็มาดูปฏิกิริยาธาตุกัน ปฏิกิริยาการระเหยเกิดจากธาตุไฟสัมผัสกับธาตุน้ำ ไฟก่อนตามด้วยน้ำ damage แรงขึ้นสองเท่า น้ำก่อนตามด้วยไฟ damage แรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า damage คิดจากคนใส่ธาตุคนสุดท้าย ปฏิกิริยาการละลาย เกิดจากธาตุไฟสัมผัสกับธาตุน้ำแข็ง ไฟก่อนน้ำแข็งตาม damage แรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า น้ำแข็งก่อนไฟตาม damage แรงขึ้น สอง เท่า ซึ่งจะสลับกับการระเหยเมื่อกี้นะคะ damage คิดจากคนใส่ธาตุคนสุดท้ายนะ ปฏิกิริยาการ overload เกิดจากธาตุไฟสัมผัสกับธาตุไฟฟ้า เกิดการระเบิดเป็น damage ธาตุไฟ damage นั้นคิดจากคนใส่ธาตุคนสุดท้าย ต่อมาปฏิกิริยาการนำไฟฟ้า เกิดจากธาตุน้ำแข็งสัมผัสกับธาตุไฟฟ้า จะลดต้านทานกายภาพศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage น้ำแข็ง damage คิดจากคนใส่ธาตุคนสุดท้าย ปฏิกิริยาการแช่แข็ง เกิดจากธาตุน้ำสัมผัสกับธาตุน้ำแข็ง ปฏิกิริยานี้จะไม่มี damage แต่ระยะเวลาในการแช่แข็งขึ้นอยู่กับเลเวลคนที่ใส่ธาตุคนสุดท้าย ปฏิกิริยาใกล้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด การตกผลึก เกิดจากธาตุหินสัมผัสกับธาตุน้ำ น้ำแข็ง ไฟฟ้า และไฟ จะเกิดการตกผลึกตามธาตุที่ติดอยู่ก่อนหน้า แล้วเราก็จะได้โล่ธาตุจากการตกผลึกนั่นเองค่ะ และปฏิกิริยาสุดท้ายการกระจาย เกิดจากธาตุลมสัมผัสกับธาตุน้ำ น้ำแข็ง ไฟฟ้า และไฟ ทำ damage เพิ่ม และกระจายธาตุที่ติดอยู่ก่อนหน้าค่ะ เพื่อความเห็นภาพปฏิกิริยาการกระจายมากขึ้น เราจะให้ดูตัวอย่างการใช้การกระจายในเกมกัน
安全距離確認。ろくさんゼロはち式ユニット。
ก็มาแถมกันสักหน่อยค่ะสำหรับปฏิกิริยาการเผาไหม้ เมื่อธาตุไฟสัมผัสกับธาตุพืช จะเกิดการเผาไหม้ ใช้ในการโจมตีสลามที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นให้มันตื่นขึ้นมานั่นเอง เมื่อเราได้ทราบปฏิกิริยาข้างต้นไปพอสมควรแล้ว มันก็พอไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้บ้างไหมคะว่าทำไมเราเอาตัวละครธาตุเดียวกันไปตีศัตรูธาตุเดียวกัน มันถึงตายช้า เพราะว่ามันจะเกิดสถานะที่เรียกว่าอินมูหรือต้านทานธาตุนั่นเอง ซึ่งจะทำให้โจมตีเข้านิดเดียว อ่ะ เราลืมบอกไปเลยค่ะว่าตัวเลขสีขาวนั่นคือ damage กายภาพ และเลขสีเขียวที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้นั้น ก็เป็นเลข heal จากการกินอาหาร เพราะเราใกล้สู่ขีด ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับระบบธาตุและปฏิกิริยาธาตุภายในเกม แต่จริงๆแล้วภายในเกมนะคะก็มีอะไรมากกว่านี้ เช่นการ combo ธาตุซึ่งมันเยอะมากจริงๆ ดังนั้นเราจะพูดถึงประเด็นต่อไปกันเลย นั่นก็คือเลข damage ภายในเกมค่ะ โดยเลข damage ภายในเกมเนี่ยเราจะยกเป็น สอง ประเด็นในการพูดวันนี้นั่นก็คือ ปัจจัยที่มีผลต่อเลข damage ภายในเกม และ การคำนวณเลข damage ภายในเกมอย่างคร่าวๆ โดยเราเป็นคนที่แบบคำนวณไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องรับชมคลิปต่อไปดูกันเลย หากเราอยากดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร เราสามารถกดดูได้ที่ status ของตัวละคร เมื่อเรากินอาหารจัดทีมสรรพ้องได้ buff จากเพื่อนร่วมทีม แล้วก็อื่นๆที่จะอธิบายต่อไปจากนี้ มันก็จะปรากฏที่หน้า status ของตัวละครทั้งหมดเลย ปัจจัยแรกเลเวลของตัวละคร ในการอัพขั้นแต่ละเลเวล พลังโจมตีของตัวละครจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อย ถ้าเรายิ่งอัพเลเวลของตัวละครให้สูง Base Attack ของตัวละครก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นเองค่ะ ปัจจัยที่ สอง อาวุธและเลเวลของอาวุธ โดยข้อมูลในอาวุธแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง เลยคือรายละเอียดอาวุธ จะมีบอก Base Attack ของอาวุธนั้น ออปชันรอง และเงื่อนไขการใช้อาวุธเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด สอง การเสริมพลังเพื่อนำไปสู่การเลื่อนขั้น เมื่อเราเสริมพลังอาวุธถึงเลเวลเลเวลหนึ่งแล้ว ก็จะต้องทำการเลื่อนขั้นเพื่อเสริมพลังอาวุธ โดยจะเป็นการเพิ่ม Base Attack และ ออปชันรองของอาวุธนั่นเอง และอย่างสุดท้ายคือการขัดเกลา เราสามารถเอาอาวุธที่เหมือนกันมาหลอมเป็นอาวุธชิ้นเดียวกันได้ โดยจะเป็นการทำให้เงื่อนไขการใช้อาวุธนั้นใช้ง่ายขึ้น สังเกตได้ที่ตัวเลขสีฟ้าเลยนะคะ เป็นการเลื่อนระดับอาวุธนั่นเอง ปัจจัยที่ สาม Artifact Artifact หนึ่งเซตประกอบไปด้วย ดอกไม้ซึ่งจะล็อกออฟหลักเป็นพลังชีวิต ขนนก ล็อกออฟหลักเป็นพลังโจมตี นาฬิกาทำการสุ่มออฟหลัก ถ้วยจะมีออฟหลักพิเศษ ก็คือโบนัสความเสียหายธาตุต่างๆ แต่กว่าจะได้มาก็ต้องสุ่มอยู่ดีค่ะ หน้ากากทำการสุ่มออฟหลักเช่นเคย โดยออฟรองและออฟหลักของ Artifact แต่ละชิ้นจะไม่ซ้ำกัน และออฟรองของ Artifact ทุกชิ้น เมื่อถึงเลเวลเลเวลหนึ่งก็จะสุ่มออฟเช่นเคยค่ะ ตามตัวอย่างต่อไปนี้เลย ต่อมาในเรื่องของโบนัสเซตเกิดจากการใส่ Artifact ในเซตเดียวกัน โบนัสเซตก็จะมีเซตสองชิ้นและสี่ชิ้น ซึ่งจะช่วยเสริมอะไรต่างๆให้กับตัวละครของเรา โดยแต่ละเซตนั้นก็จะมีออปชันที่แตกต่างกันให้กับตัวละครของเรานั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ สี่ เลเวลของพรสวรรค์หรือ Talent โดยที่สามารถอัพได้จริงๆ ก็จะมีการโจมตีปกติ Elemental Mastery และ Elemental Burst ถ้ายิ่งเราอัพเราก็ยิ่งได้ค่าสถานะสกิลที่ใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวละครในการใช้ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เราจึงต้องอ่านค่าสถานะสกิลก่อนทุกครั้งเลย แต่จริงๆแล้วมันก็จะมียิบย่อยออกมาเยอะมากกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะพูดถึงประเด็นต่อไปกันเถอะ เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบเรามาคร่าวๆเนาะ เออใช่ หนึ่งเลยความเสียหายพื้นฐานหรือ Base Damage คิดจาก Talent คูณกับ เอ ที เค รวมหรือ Defense รวม สามารถดูได้ที่ Status ของตัวละครนะคะ Defense รวมนะคะ ควรที่จะคิดให้ดีก่อนนำมาคำนวณ เพราะจะมีตัวละครบางตัวที่ใช้ Defense แปรเปลี่ยนเป็น Attack เช่น Noelle และ Itto แล้วก็บวกกับ Flat Damage ทีหลัง ซึ่ง Flat Damage เนี่ยก็คือความเสียหายเพิ่มเติม เราจะอธิบายต่อไปนี้เลย Flat Damage ความเสียหายเพิ่มเติม คิดจาก เอ ที เค ตัวละครบวก เอ ที เค อาวุธ ตรงที่เป็น Base Attack นะคะ คูณ หนึ่ง บวก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์รวม บวก Flat เอ ที เค และ Flat เอ ที เค ในที่นี้ก็จะเป็น เอ ที เค ตัวเลขเฉยๆนะคะ ก็จะมาจากเช่น จาก Artifact ขนนก จาก buff ของเบนเน็ตซาระ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของตัวละครเนี่ย ก็ต้องไปคิดที่ความเสียหายพื้นฐานและเงื่อนไขการใช้อีกทีที่ได้กล่าวไปข้างต้นค่ะ สอง โบนัสความเสียหายธาตุต่างๆ ได้มาจาก หนึ่งเลยคือโบนัสความเสียหายธาตุต่างๆ ซึ่งจะมาจาก Artifact ถ้วย เซต Artifact บางเซต และการเติบโตของตัวละครคิดเป็นโบนัสความเสียหายยกตัวอย่างเช่น เรเซอร์ เติบโตเป็นความเสียหายกายภาพเปอร์เซ็นต์ จากอาหาร จากน้ำยา potion และก็อีกอื่นๆมากมายนะคะ ซึ่งในข้อมูลในส่วนนี้นะคะ ก็จะปรากฏอยู่ที่หน้า status ของตัวละคร วิธีคิดก็คือใช้สูตร หนึ่ง บวก damage เปอร์เซ็นต์บวก damage เปอร์เซ็นต์ อีกอย่างก็คือโบนัสความเสียหายจากการโจมตี แบ่งเป็นโบนัสความเสียหายธาตุ Elemental Skill Damage และโบนัสความเสียหายท่าไม้ตาย Elemental Brush Damage จริงๆ แล้วก็จะมีโบนัสความเสียหายจาก Spiral Abyss Domain Dungeon ต่างๆ ซึ่งแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไป โดยจะนำมาบวกทีหลังหลังจากคิดโบนัสความเสียหายทั้งหมดที่คิดไปข้างต้นนั่นเองนะคะ เจ้าของช่องบอกว่าโบนัสความเสียหายจาก Spiral Abyss เนี่ยไม่ต้องสนใจขนาดนั้นก็ได้ เพราะมันก็ไม่ค่อยจะแน่นอนอะนะคะ สาม ความเสียหาย Critical โดยจะแบ่งเป็น Crit Rate และ Crit Damage Crit Rate คือโอกาสการติด cri ยิ่งสูงยิ่งติดบ่อยละมั้งนะคะ Crit Damage คือ damage ที่ได้จากการติด cri ยิ่ง Crit Damage สูง ยิ่งส่งผลให้ damage แรงขึ้น อัตราส่วนระหว่าง Crit Rate กับ Crit Damage ก็คิดได้จากสูตรนี้เลยค่ะ หนึ่ง บวก Crit Rate เปอร์เซ็นต์ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วคูณกับ Crit Damage เปอร์เซ็นต์ก็สามารถดูได้ที่หน้า status ของตัวละครเลย แล้วก็เอามาส่วนด้วยหนึ่งร้อยเอามาคำนวณให้เรียบร้อยก็จะได้เป็นอัตราส่วนระหว่าง Crit Rate กับ Crit Damage นั่นเองค่ะ ว่ามันจะแรงขึ้นมาเท่าไหร่ นั่นเอง นั่นแหละ เออ ใช่ สี่ ความเสียหาย Elemental Mastery ทุกคนคงจำได้ใช่ไหมคะ จากที่เรากล่าวไปข้างต้น ว่าจะมีอยู่สองปฏิกิริยาธาตุที่มีตัวคูณ damage นั่นก็คือ ปฏิกิริยาการระเหยและละลาย การระเหยหรือ vap ถ้าไฟก่อนแล้วตามด้วยน้ำ damage จะคูณสอง น้ำก่อนตามด้วยไฟคูณ หนึ่งจุดห้า การละลาย ไฟก่อนตามด้วยน้ำแข็งคูณ หนึ่งจุดห้า น้ำแข็งตามด้วยไฟคูณสอง ซึ่งก็จะสลับกันนะคะ วิธีการคิด damage ก็คือนำ damage ตีแบบไม่ผสมธาตุของคนที่แปะธาตุคนสุดท้าย มาคูณกับตัวคูณ ก็จะได้ damage แบบผสมธาตุมาค่ะ และการใช้ปฏิกิริยาธาตุอื่นๆ ที่จะช่วยเพิ่ม damage ก็ตามที่อธิบายไปกลางคลิปเลย จากข้างต้นทุกคนอาจได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อย แต่เราได้มาก และแล้วในเวลานี้ก็คงเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่จะต้องไปต่อกรกับเจ้าไพโรลีฟิสไวเพื่อเบนเน็ตเพื่อน้องสบู่ เพื่อเต้าพิกกี้บูบูผู้น่ารักเหมือนโลกทั้งใบของเราจะได้เฉิดฉาย โอ้ยน่ารักซะเหลือเกินค่ะ พอพอก่อนอื่นก็ไปจัดทีมกัน เริ่มเลยค่ะ โดยเราจะจัดทีมให้มีตัวน้ำหนึ่งตัวในทีม นั่นก็คือซิงชิว เราเลือกเพราะว่าขาสวย เอ้ย ไม่ใช่ เพราะว่านายน้อยนั้นเก่งมาก อาวุธที่เราจะใช้ก็จะเป็น Sacrificial Sword ทำให้ใช้ skill ธาตุได้สองครั้ง Artifact เป็นสี่ Emblem เพื่อให้ฟื้นฟูพลังงานได้เร็ว Artifact ของการหวีก็เออมั่วอยู่นะ และก็อาวุธของการหวีที่จะใช้ก็เป็น Projectile Crescent ค่ะ เพื่อชาร์จโจมตี ถ้าชาร์จโจมตีภายใน สิบ วิเนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเพิ่ม Artifact มั่วอย่าดูเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเบนเน็ต เบนเน็ตนะคะจะใส่เป็น Noblesse Oblige สี่ ชิ้นเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับคนในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากใช้ท่าไม้ตาย พรสวรรค์ก็ใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Fantastic Voyage เจ็ดเลย อาวุธที่เราจะใช้ก็จะเป็น Favonius Sword เพื่อเอามาฟื้นฟูพลังงานให้กับคนในทีมนั่นเอง เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
この件はわかるかい？全力攻撃だ。岩王帝君のために。やっほっやっへいやっほっへい。部外者禁止。